กลองใจหรือกลองชัยมงคล เป็นกลองสะบัดชัยแบบโบราณของคนล้านนาที่หาดูได้ตามวัดทางเหนือค่ะ ที่วัดชัยสถานอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัด chiangmai มีกลองอยู่หลายใบ เดี๋ยวปอนเด็กชายวรสิทธิ์จันสิริจะเล่าให้ฟัง
กลองปุจาลักษณะเด่นตอนมันก็คือหน้ากลองครับตรงหน้ากลองถ้า ลักษณะเด่นที่สุดก็คือเสียงมันนะครับถ้าถ้าเสียงถ้าเสียงมันไม่ดีมันก็ไม่เด่นเลยครับ แส้ครับแส้ปักกลองเวลากลอง ตอนแรกเขาจะใช้เชือกดึงก่อนนะครับ แล้วอันนี้พอกลองมันอยู่ตัวแล้วก็เอาแส้เนี่ยปักลงไปอะครับ เราเป็นไม้แหลมๆแล้วก็ปักตรงหนังเนี่ยครับ มันนี่แบบให้กลองมันอยู่ตัวไม่ให้มันยาไม่ให้มันแข็งเกินไปแบบเสียงแบบกลางๆ สนุกสนุกนะครับ กลองเจยมงคลครับ กลองเจยมงคล เป็นกลองที่แบบว่า แม้ว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์คือ พระพุทธธรรมพระสงฆ์ก็คือหัวใจของกลองนะครับกลองกลองใบนี้เป็นลักษณะย่อส่วนมาจากอันนี้กลายเป็นอันนี้ครับ ย่อส่วนถ้าถ้าจะย่อส่วนอีกก็กลายเป็นแก่นเล็กเนี่ยครับ แก่นเล็กอันเนี้ยกลองสะบัดชัยครับ แบบย่อส่วนจากอันนั้นมาครับกลายเป็นอันนี้อันนี้ย่อส่วนมากลายเป็นรูปแบบใหม่ครับแบบเฮเข้าตาอะไรได้เหมือนอันนั้นนะครับ เขาชอบตีแบบอันนั้นจะสองอันนั้นจะไม่มีการใส่ศอกใส่เข่าเลยครับ อันนี้อันนี้ใส่ศอกใส่เข่าได้เพราะว่า เป็นกลองสะบัดชัยวิวัฒนาการนะครับอันนั้นเป็นสะบัดชัยโบราณครับ
ประเพณีงานแข่งและขบวนแห่ของคนเหนือใช้กลองใบนี้ค่ะ ส่วนกลองใจใช้ตีในงานบุญ